ชาวราศีธนูทุกท่านช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นเดือนที่เรียกว่าแข็งแกร่งหรือว่าเป็นเดือนที่โดดเด่นมากในช่วงของเดือนนี้มักจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีบ่อยครั้งบางสิ่งบางอย่างนั้นก็เกิดขึ้นโดยที่เรียกว่า เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรือบางทีบางครั้งนั้นก็เกิดที่เรียกว่าเราตั้งตัวไม่ทันหรือบางครั้งก็หนักบ้างเบาบ้าง ในแต่ละครั้งที่เกิดขึ้นนั้นก็ถือว่า ชาวราศีธนูนั้น <coughs> จะไม่กระทบกระเทือนอะไรเพราะว่าชาวราศีธนูนั้นดวงของท่านก็แข็งแกร่ง จึงทำให้ตัวของท่านนั้นไม่ประสบกับสิ่งที่เลวร้ายได้ในช่วงนี้ชาวราศีธนูท่านจะมีแต่โชคแต่ลาภเข้ามาหาท่าน สิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะผ่านเลยไปสิ่งไหนที่ดีๆก็จะเข้ามาหาตัวของท่านในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีความสุขมีความร่มเย็นอยู่เสมอท่านจะมีความ สดใสและจะมีความปรารถนาอะไรก็จะได้ในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภ เกี่ยวกับตัวของท่านในเรื่องของการเงินการทอง อีกเช่นเดียวกันช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสที่ได้จับเงินจับทอง บางท่านอาจจะได้จับเงินก้อนหรือว่าเงินหมื่นเงินแสน ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ถือว่า ในเรื่องการเงินการงานนั้นจะอุดมสมบูรณ์ท่านจะประกอบกิจการอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านใด จะประกอบกิจการอะไรก็จะเป็นผลดี ถ้าหากว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับการค้าขายในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะทำอะไรก็จะมีประโยชน์เข้ามาหาท่านท่านยิ่งขยันทำงานหรือว่าท่านยิ่งขยันทำมาหากินท่านก็จะตั้งตัวได้ เพราะความขยันของท่านในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีความอดทนเป็นคนที่ไม่ชอบพึ่งพาอาศัยใครท่านจะทำอะไรก็ทำด้วยตัวของท่านเองท่านมักจะทำด้วยตัวของท่านเองงานที่ท่านทำนั้นก็รู้สึกว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่มีอะไรติดขัดมีผลงานที่ดีเป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไปในช่วงนี้ก็ถือว่าบางท่านนั้นทำงานที่ดีจนกระทั่งตั้งเนื้อตั้งตัวได้ก็ขอให้ชาวราศี ธนูนั้นจงหมั่นขยันและหมั่นทำงานต่อไปในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีธนู ดวงของท่านจะโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด จะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาตัวท่านในช่วงนี้ในเรื่องของการงานเรามาพูดถึงในเรื่องของการงาน ในช่วงนี้ท่านจะมีงานที่ดีเข้ามาหาตัวท่าน บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านทำงานแล้วก็มีชื่อเสียง มีคนนับหน้าถือตาถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขา ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้กำลังใจท่านอยู่ในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะประกอบกิจการอะไร หรือว่าทำงานส่วนตัวอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ จะเป็นผลดีจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ชาวราศีธนูนับว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนที่ดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านทั้งนั้น รวมถึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวไม่ว่าท่านจะย่างเท้าไปทางเหนือทางใต้ก็จะมีคนคอยให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างก็ถือว่าจะเป็นงานที่ดีสำหรับท่านอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีงานหลั่งไหลเข้ามาทั้งงานเล็กงานใหญ่ จะทำอะไรก็จะมีผลดีจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านในช่วงนี้จะมีงานล้นมือมากจนกระทั่งท่านจะต้องไปไหว้วานจ้างคนอื่นเข้ามาช่วยอีกแรงช่วยทำงานอีกในช่วงนี้ถือว่างานที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความพร้อมเกี่ยวกับในเรื่องของการงานแต่ท่านก็จะต้องลงทุนอยู่บ้างในเรื่องของอุปกรณ์ในด้านของการก่อสร้างก็ดีท่านจะต้องซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่มขึ้นอีกในช่วงนี้เพราะงานของท่านล้นมือท่านจะมีรายจ่ายในเรื่องของการซื้ออุปกรณ์เครื่องมือในช่วงนี้ก็มีบ้าง แต่ก็ไม่เดือดร้อนอะไรก็ถือว่าท่านจ่ายไปในเกี่ยวกับเครื่องมือแต่ท่านก็มีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะเป็นผู้ที่มีโชคมีลาภและมีความสำเร็จ อีกต่างหากในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ท่านจะมีลูกน้องมีบริวาร อีกมากมายการทำงานนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากในช่วงนี้บางท่านก็ออกไปทำงานนอกสถานที่หรือว่าไปรับจ้างต่างถิ่นต่างแดนก็มี ก็ถือว่าท่านได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาครอบครัวของท่าน จึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นราบรื่นมีความสนุกสนานอีกต่างหากในเรื่องของการงาน บางคนก็ทำงานด้วยความเพลิดเพลินมีความสนุกสนานในช่วงนี้ไม่มีความกดดันอะไรก็รู้สึกว่าสุขภาพร่างกายของชาวราศีธนูก็พร้อมที่จะลุยงานอยู่แล้วท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีกำลังใจสู้งาน ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือจะเป็นงานเบางานตากแดดตากฝน ตากลมก็สู้ได้ทั้งนั้นท่านเป็นคนที่ภาคเพียรมีความมานะอดทนจึงทำให้งานของท่านนั้นมีความสำเร็จอย่างสูงท่านรับผิดชอบในเรื่องของการงานอยู่แล้วงานที่ออกมาแต่ละชิ้นแต่ละอันนั้นก็เป็นที่ประทับใจของคนที่ได้พบเห็นหรือคนที่เอาไปใช้ก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีธนูในช่วงของเดือนตุลาคมจะส่งผลดีกับทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันเรามาพูดถึงในเรื่องการเงิน เพราะว่าการเงินก็ดีเพราะว่าท่านมีงานที่ดีเงินก็จึงมีตามมาเพราะฉะนั้นการเงินท่านจะไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ถึงจะมีรายจ่ายอยู่บ้างท่านก็มีรายรับมากพอดูในช่วงนี้ท่านอาจจะได้หยิบเงินหมื่นหรืออาจจะได้จับเงินแสนอยู่บ่อยครั้งบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะมีเหลือเก็บเหลือฝาก อีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ท่านก็พอมีบ้าง บางทีบางครั้งท่านก็ไปได้งานที่ดีก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภ บางทีบางท่านนั้นอาจจะไปเจอลูกน้องที่ดีมาช่วยเหลือ มาช่วยทำงานในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านก็มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันการทำงานนั้นก็มีความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่มีการผิดพลาดอะไรช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันเราไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งพาอาศัยหวยหรือไปพึ่งพาอาศัยสิ่งอื่นในเรื่องของการทำมาหากินนี้ถ้าหากว่าเราประสบกับความสำเร็จก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกชนิดหนึ่งในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าชาวราศีธนูในช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างสูงท่านที่เคยตกงานหรือเคยว่างงานในช่วงก่อนนั้นแต่กลับมาช่วงนี้ท่านก็มีงานทำอย่างสมบูรณ์แบบจะมีงานที่ดีมีคนยกย่องเทิดทูนตัวท่านท่านจะทำงานได้ดิบได้ดีในช่วงนี้เหมาะกับการลงทุนอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรให้ท่านรีบไฟฟ้าได้เลยไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือว่าจะเป็นการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นการดีจะมีกำไรในเรื่องของการค้าขาย ไม่ว่าท่านจะขายหน้าร้านหรือจะขายทางออนไลน์อันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีออเดอร์จัดส่งอยู่ตลอดจะมีลูกค้าอีกมากมายทั้งหน้าเก่าและก็หน้าใหม่เข้ามาใช้บริการในเรื่องของการงานการเงินจึงถือว่าประสบกับความสำเร็จชาวราศีธนูในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบังเกิดกับตัวของท่าน ในช่วงนี้คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจดีจะทำอะไรก็ให้ความช่วยเหลือและเป็นที่ปรึกษาได้ดีบางสิ่งบางอย่างที่เราทำไม่ได้คนรักคนใคร่ก็มาช่วยแก้ทำได้เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ให้ความคิดเห็นกับตัวของเราในช่วงนี้ก็ถือว่าเรายังดียังมีคู่หูที่เรียกว่าจะทำอะไรก็เป็นที่ปรึกษาหารือกันได้ในช่วงนี้ในเรื่องของคนที่เรียกว่ายังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ท่านดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะมีคู่เพราะว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านยังไม่เหมาะกับการที่เรียกว่าจะมีคู่ครองถ้าหากว่าท่านคบกันอยู่ก็ให้ท่านคบกันไปก่อนจะเป็นการดีให้ท่านดูใจกันไปเรื่อยๆพอสิ้นเดือนนี้หรือว่าไปเข้าสู่เดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวาคมนั้นให้ท่านคิดอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของคู่ครองถ้าหากว่าท่านจะมีคู่ครองในช่วงนั้นก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านให้พ้นจากเดือนตุลาคมไปเสียก่อน ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจอะไรในช่วงของเดือนตุลาเลยไปแล้วจะเป็นการดีเข้าสู่ในเดือนพฤศจิกาธันวาอันนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงนั้นก็ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีธนูนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมซึ่งเป็นเดือนที่แข็งแกร่งและเป็นเดือนที่แรงสำหรับเดือนที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งหรือบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่ากระทันหันหรือเราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุให้ท่านระวังเข้าไว้บ้างจะเป็นการดีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้หรือว่าท่านจะไปทางไหนใช้รถใช้ถนนให้ท่านระวังเข้าไว้บ้างจะเป็นการดีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ประมาทเสียอย่างบางสิ่งบางอย่างก็ไม่อาจเกิดขึ้นกับตัวเรา แต่ถ้าหากว่าเราเผลอหรือว่าเราประมาท อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของอุบัติเหตุนั้นให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีธนูท่านรับฟังคลิปของเรามาจนครบจบแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี